คุณอุซุยเนี่ยรู้สึกยังไงกับเสาหลักคนอื่นๆบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟัง อันนี้เขาพูดถึงแต่ละคนเนี่ยก็แอบยาวนิดนึงนะ แต่ว่าเราจะเก็บ ผู้หญิงสองคนเนี่ยไว้สุดท้ายเพราะว่า เขาพูดถึงผู้หญิงเนี่ย เออแปลกแปลกเหมือนกัน น้องมุย มุยจิโร่ จอมเหม่อหนุ่มน้อยจืดชืด โอ้โห น้องความทรงจำไม่ค่อยนี่เนาะ ต้องไปดูน้องเวลาอยู่กับทันจิโร่เป็นอีกคนเลย อ่ะไปที่เรนโงคุ บอกว่าเด่นสะดุดตา แล้วก็แบบอย่ามาทำตัวเด่นกว่าข้านะ เออ ก็ชอบทำตัวเด่นนะเนาะ แล้วนี่มันเด่นพอกันเลยสองคนเนี่ย แต่ก็ยังชมนะว่าแบบเป็นคนดีแบบคนดีสุดๆอะซาเนมิเสาหลักวายุ พี่แกบอกว่าดุอันตราย แต่ก็ยังมีจุดที่เหมือนเด็กอยู่อ่ะไปที่กิยูเขาบอกว่าคุณกิยูเนี่ยมืดมน แล้วก็ทำหน้าเหมือนอยู่งานศพตลอดเวลา เออ หน้าซึมหน้าเศร้านะ introvert อีกแล้ว ไปพี่เกียวเมนะ เพิ่งเคยเจอคนที่สูงกว่าตัวเองโอ้โห รู้สึกว่าพี่เกียวเมเนี่ยแข็งแกร่งสุดๆเลย ผู้ชายคนสุดท้ายแล้ว อันนี้ยาวนิดนึง เห็นตาสองข้างที่มันคนละสีเนี่ย เจ็บใจเพราะว่ามันเด่นไง เอออยากเด่นบ้าง กลัวมาแย่งความเด่น แล้วก็เป็นคนที่เกลียดความสกปรก เกลียดความอยุติธรรมนะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังเกินไปด้วยซ้ำนะอันนี้เอามาถึงผู้หญิงสองคนนะ มิซึริกับชิโนบุ ไปมิซึริก่อน เป็นผู้หญิงประหลาดนะ แล้วก็โดดเด่นเป็นบ้าเลย หน้าโมโหหน้าโมโหตรงที่เด่นนั่นแหละ แล้วก็สะโพกผายแบบคนคลอดลูกง่าย ยังไงนะพี่อุซุย อ่ะชิโนบุต่อ ชิโนบุนี่ เอาจริงเอาจัง โดดเด่นนิดหน่อย แล้วก็สะโพกผายแบบคนคลอดลูกง่าย คลอดลูกง่ายอีกแล้ว คือพี่อุซุย อันนี้สนใจอะไรหรือเปล่านะ แปลกๆนะ